กระทงน้อยทูปปักเปลวเทียนส่อง
ละลิวล่องลอยล้อลำน้ำไหล
บรรทุกความเศร้าโศกของเราไป
สู่แดนไกลไหว้รอยบาทพระศาสดา
ขอให้ความทุกโศกโรคภัยสิ้น
สุขโบยบินมาใหม่ได้หันษา
ให้ความรักที่เหินห่างร้างโรยลา
กลับคืนมาสุขสันต์วันลอยกระทงค่ะ
เรียนท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนาประสานตรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมท่านรองอธิการ ท่านพัฒวัฒน์เอี่ยมสมท่านคณาจารย์แขกผู้มีเกียรติพี่น้อง ที่เคารพรักทุกท่านครับกับผมนายสมยศแอบไพสงฆ์ครับอาจารย์ประจำ สถาบันภาษามหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ค่ะและดิฉันนางสาวสุชาดาก้อนกัน นักศึกษาสาขาภาษาอังกฤษค่ะเราทั้งสองนะคะได้รับมอบหมายจากท่านดร.พูนศิลป์ประคำมินรักษาราชการแทนรองคณบดีฝ่ายประกันและกิจการนักศึกษาประธานจัดงานวันลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรบนเวทีประกวดนางนพมาศในงานวันลอยกระทงที่บริเวณลานจอดรถคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์ในคืนนี้ค่ะท่านที่เคารพคะปีนี้ผู้ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนาประสานตรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมพร้อมด้วยคณะผู้บริหารคณาจารย์และคณะกรรมการได้ร่วมกันจัดงานวันลอยกระทงขึ้นเพื่อสืบสานประเพณีลอยกระทงให้คงอยู่กับชุมชนของเราสืบไปค่ะ
ครับบัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วกับผมขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนาประสานตรีอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมประธานจัดงานลอยกระทงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขึ้นบนเวทีพร้อมรับคำกล่าวรายงานความเป็นมาเป็นไปของงานลอยกระทงลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมกล่าวให้โอวาทและกล่าวเปิดงานขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านครับ ลำดับต่อจากนี้ไปก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านดร.พูนศิลป์ประคำมินนะครับได้กล่าวรายงานต่อท่านประธานขออนุญาตกับเรียนเชิญครับผม
กราบเรียน
มหาวิทยาลัยนครพนมประธานในพิธีค่ะ ข้าพเจ้าดร.ภูลศิลป์ประคำมินรักษาราชการแทนรองคณบดีฝ่ายประกันและกิจการนักศึกษาในนามคณะกรรมการจัดงานโครงการวันสำคัญสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่านได้เสียสละเวลามาเป็นประธานในพิธีเปิดงานลอยกระทงในปีนี้ ฝ่ายกิจกรรมและพัฒนานักศึกษาคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมมีวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังต่อไปนี้ ประการแรกเพื่อเป็นการสืบสานงานศิลปวัฒนธรรมประเพณีลอยกระทงให้ดำรงคงอยู่คู่สังคมไทย ประการที่สองเป็นการส่งเสริมให้นักศึกษาได้มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมและมีทักษะการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นหมู่คณะและประการสุดท้ายเพื่อเป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยนครพนมกับชุมชนการจัดงานครั้งนี้
รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมประธานในพิธีได้กล่าวเปิดงานกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ขอกราบเรียนเชิญท่านค่ะ
รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมคณะผู้บริหาร คณะ กรรมการดำเนินการอาจารย์เจ้าหน้าที่ ผู้มีเกียรติ ทุกท่าน รู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้ได้รับเกียรติให้มาเป็นประธานใน งานกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อย ห้าสิบเจ็ด ของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ พิธีลอยกระทงนั้นเป็นพิธีที่ ดำเนินการมาตั้งแต่โบราณกาลนะครับซึ่งเดิมนั้นก็เป็นของศาสนาพราหมณ์นะครับต่อมาก็ศาสนาพุทธ ก็ ดำเนินการต่อจากศาสนาพราหมณ์เนื่องจากของของเรานั้นได้ นับถือศาสนาพุทธนะครับก็ได้มาปรับปรุงเปลี่ยนแปลงให้กับการสมัยนะครับ โดยการจัดลอยกระทงนั้นจะจัดขึ้นในเดือนเพ็ญในวันเพ็ญเดือนสิบสองนะครับขึ้นเป็นประจำทุกปีนะครับ พิธีลอยกระทงโปรดดลบันดาลให้ท่าน ทุกท่านที่มาร่วมงาน สืบสานประเพณีลอยกระทงในวันนี้จงมีแต่ความสุข ความเจริญให้ร่ำรวยเดินทางกลับอย่างปลอดภัยและก็ขอให้งานครั้งนี้ บรรลุวัตถุประสงค์และบังเกิดผลดีต่อคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์และมหาวิทยาลัยนครพนมต่อไปบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอเปิดงานกิจกรรมสืบสานประเพณีลอยกระทงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ บัดนี้
ครับผมขอเสียงปรบมือพร้อมกับเปล่งเสียงชัยโยสามครั้งพร้อมกันครับผมชัยโยชัยโยชัยโย ครับ ก็เรียนเชิญท่านประธานและก็ท่านคณะผู้บริหารได้ลงไปปล่อยคมคมลมปล่อยคมนะครับ ข้างล่างครับเรียนเชิญท่านครับผม ครับผม ครับวันนี้นะครับ เริ่มต้นของการลอยกระทงพวกเราได้เริ่มขึ้นแล้วณบัดนี้นะครับ ก็ใจเย็นๆครับเดี๋ยวก็ขึ้นครับถ้าได้ที่แล้ว ท่านรองราชตาใจเย็นนะครับ ถ้าหากว่าโคมไหม้นั้นเป็นสัญญาณที่ <laughs> ให้รู้ว่า ไม่ดีนะครับต้องใจเย็นๆนะครับ
ขึ้นไปเลย
ไปแล้วครับของท่านอธิการและก็ท่านรองอธิการครับ อ่า ขึ้นไปแล้วครับทั้งสองสามท่านแล้วครับท่านที่สามท่านอาจารย์ดรรัชตาครับ เรียงตามลำดับนะครับ ท่านดรพูนศิลป์ครับไปแล้วครับเช่นกันครับเหลือสุดท้ายก็คือท่านรอง ดรชาญวิทย์นะครับยังไม่ขึ้นเลยนะครับตอนนี้ อดใจรอครับ อดใจรอครับลุ้นลุ้นครับลุ้น วันนี้คืนนี้ได้เห็นแน่ครับขึ้นแน่ๆครับคืนนี้ อ่าช่วยหนะครับแผนกช่วย อ่าขึ้นแล้วครับขึ้นหรือยังไม่ขึ้น <laughs> เอาตอนนี้แหละครับขึ้นตอนนี้แหละครับคนจะได้เห็นเยอะๆขึ้นตอนเช้านี่คนไม่เห็นเพราะว่ากลับไปนอนหมดแล้ว ว่ายังไงครับขึ้นหรือไม่ขึ้นครับ ขึ้น อ่าว่ายังไงครับรู้สึกว่าหัวจะร้อนช้า <laughs> อ่า อ่าไปแล้วครับ ไปหรือไม่ไปครับ ขึ้นหรือไม่ขึ้น อ่าทุกคนส่งเสียงไอ ทุกคน ไป ทุกคนเอาใจช่วยนะครับ ไปแล้วครับขึ้นแล้วครับลำดับต่อไปขอเรียนเชิญท่าน รองผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรทัศนานะครับได้ ลอยกระทงนะครับเพื่อเป็น นิมิตหมายที่ดีนะครับเป็นปฐมฤกษ์ก่อนที่จะเข้าสู่พิธีการอีกครั้งหนึ่งสำหรับประกาศนะครับสำหรับ น้องๆนักศึกษาที่มาแล้วนะครับกรุณาเดินมาข้างหน้านะครับมาดูใกล้ๆเพื่อให้กำลังใจกับเพื่อนๆของเรานะครับเชิญมาข้างหน้าเลยนะครับเชิญมาเลยครับ
ค่ะเรียนเชิญผู้ชมทุกท่านนะคะขอบคุณเป็นกำลังใจให้เกียรติแก่ท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยนครพนมประธานในพิธีครั้งนี้และคณะกรรมการจัดงานด้วยการปรบมือดังๆและนานๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ ค่ะพิธีการบนเวทีจบแล้วจึงขอเรียนเชิญทุกท่านตามอัธยาศัยงานสืบสานประเพณีลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ค่ะ
ครับลำดับต่อจากนี้ไปจะใช้เวลาแห่เวทีแห่งนี้ประกวดนางนพมาศงานสืบสานประเพณีลอยกระทงวันเพ็ญเดือนสิบสองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ของคณะศิลปศาสตร์และวิทยาศาสตร์นะครับ มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับงานลอยกระทงปีนี้หน่วยงานราชการในเขตตำบลนาราชควาย ของเรานะครับได้ส่งลูกสาวคะแนนได้นะครับจึงถือว่าไม่มีคะแนนผู้เข้าประกวดที่สวยที่สุดจะได้รับตำแหน่งนางนพมาศในค่ำคืนนี้และรองนางนพมาศสองตำแหน่งตามลำดับนะครับส่วนผู้เข้าประกวดที่ได้พวงมาลัยเชียร์มากที่สุดก็จะได้ตำ